สวัสดีครับผมวันนี้อยู่เสี่ยแก้วนะผมวันนี้เราทำซอสผัดนะผม
เร็วอะวันเนี้ย
ผัดวันนี้เราทำคั่วคั่วหมูหน่อไม้เฮ้ยผัดหน่อไม้ใส่หมู นี่นะครับผมมีหน่อไม้ส้มนะผมวันนี้ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะหน่อไม้ส้มนะแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยโอ้โหแล้วก็หมูบดนะหมูบดเหลือจากเมื่อวานนะ ใบกะเพราพริกแดงจินดาตำนิดหน่อยพอนะครับไม่ต้องเยอะนะครับตำกระเทียมนิดหน่อยพอ ขาดไม่ได้คือน้ำเปล่านะผมเดี๋ยวก็ติดกระทะขาดไม่ได้อีกตัวคือซอสผัดโคโลสิบเก้าบาทนะครับผมเรามาดูวิธีทำมันเลยง่ายๆวันนี้ทำเป็นคั่วนะไม่ใช่ผัดนะใครตั้งใครตั้งช่องตั้งถูกไหม ตั้งถูกไหม คั่วนะคั่วนะวันนี้ไม่ได้ผัดนะ
อืม
นี่ใส่หมูไปเลย
อืมไม่เป็นไรคล้ายๆกัน เนาะ
ใส่น้ำเปล่ากันกระแทะติด
อืม
กระทะ
อืม เราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะผมไม่ได้ผัดนะผมเราคั่วนะเพราะวันนี้เราไม่ใช้น้ำมันนะผม ใส่เข้าไป อืม รอสักครู่นะครับผม นี่ตอนนี้ทีมงานเรามารอแล้วนะผมเที่ยงแล้วว่าสั้นว่าสั้นว่า อ้าว พอไหมเนี่ยเออ
ใส่น้ำเปล่าไม่พออีกนะขวด
น้ำเปล่าเราสุดยอด
อืม
ใช่ไงต้องต้องมีน้ำมันจะได้คั่ว
อืม
ไว้ชุดนั้นแหละ รีบ หิวแล้วดูออก วันนี้เรามาคั่วหมูหน่อไม้ดองนะผมวันนี้ซอสผัดตามสั่งคนละสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจจิ้มลิงก์นะวันนี้ฉลองยอดขายอีกแล้วมีออเดอร์เข้ามานะผม เหม็นต้องโผล่ สงสัยต้องเป็นเตาแก๊สหัวแล้วหัวฟู่ที่เขาขายร้านตามสั่งอะเปลี่ยนใหม่แล้วเดี๋ยวหัวใหญ่เลยเปิดทีนี่กระทะปิวเลยอันนี้ไม่ได้นะไม่ได้
อืมเดี๋ยวครับเดี๋ยววันที่สิบนี้เราก็เปลี่ยนมือพ่อครัวแล้ว
เหรอ ไม่สุด
ใช่ไหม
ไม่ ถ้าเราไม่ทำ ไม่ได้ไม่ได้หรอกเราต้องขายของตลอดไง พรุ่งนี้อยากกินอะไรนะผมพิมพ์คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเสี่ยแก้วจัดให้กินอยากให้ทำอะไรให้ดูนะไม่ยังไง
ผัดปลาฉลาม
หูฉลามใช่ไหม
กุ้งติง หมูเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ
อ่า เราจะขยี้มันนะครับผมเดี๋ยวมันเป็นก้อนนะ
เหมือนอยากได้กระทะใหม่ก็ไม่รู้กระแทกมันแตก ดูวิธีการทำตั้งไฟไว้หน้าไปทอดกล้วยอ่ะดูไว้มันได้ไม่ไหม้
หมูสุกแล้ว อืมกระเด็น นี่น้ำจากหมูก็เริ่มแตกออกมาแล้วครับ
ไม่อยู่ค่ะ
อืม
ปล่อยไปเลยค่ะ
นี่ครับผมหมูสุกแล้ว เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะผม เราจะ ผัดพริกลงไปแล้วครับผมพริกก็ไม่ต้องใส่เยอะนะผมใส่พอนิดหน่อยพอ
โอ
มันไม่เผ็ดมัน้ก็ไม่อร่อยเลยครับใช่ไหม
ต้องใส่เตรียมน้ำเยอะๆไว้นะ
นี่ล้างช้อนด้วยไง
ล้างช้อนไว้ชิม
อันนี้พริกบลูทูธป่ะเนี่ย ใส่ขนาดเนี้ย
ไม่เผ็ดนะผมพริกแดงจินดา พริกแดงจินดาไม่เผ็ดก็ไม่รู้จะอะไรจะเผ็ดแล้วนะผมนี่เลย
วันนี้ห้องน้ำไม่ว่างด้วยอะค่ะ
เสร็จแล้วนี่ เขาจะตั้งโถแล้ว แต่อีกสามวันนี่ถึงจะใช้ได้ เนี่ยนะผมแล้วก็ผัดหมูทีนี้เอ้ยไม่ใช่ผัดเนี่ยทำพริกให้สุกก่อน ใครจะใส่น้ำมันเพิ่มไปหน่อยก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่อร่อยนะมันจะมันจะเอี้ยเลี่ย อืมนะผัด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  นี่แต่แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับผม เอาเงียบ
หน่อไม้เราใส่ขั้นตอนสุดท้าย
ได้หน่อไม้เราลวกมาแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ลวกนะกลิ่นหน่อไม้มันจะแรงไง เริ่มพริกพริกเริ่มฉิวยัง พริกฉิวเมื่อไหร่ถึงจะใส่เครื่องปรุงนะครับผม ตอนนี้เราก็ ยืนบีบสิวรอไปก่อน
ของทรายทำอย่างนั้นใช่ไหมเนี่ยเราอะ ฮะ
นะครับใครสนใจสั่งสินค้านะวันนี้เราทำซอสผัดนะผมตามสั่งนะ คั่วหมูนะผมมีหมูมีพริก จบเลย ไม่ใช่ผัดนะผมเราไม่ใส่น้ำมันเนาะ ผัดแบบไร้น้ำมันนะผมตอนนี้กำลังเขากำลังดูใน ยูทูบ เขากำลังทำกันเยอะนะตามตลาดน้งตลาดนัดนะ เนี่ยเขาตกงานจะไปขายนี่แหละตลาดนัดห่อละสิบบาท นี่สิบบาทเขาตักแค่นี้เอง แล้วก็ข้าว เราก็ซื้อสั่งซื้อซอสผัดเข้าไปขาย ขวดละกระทะพอดีหมูหนึ่งโลหนึ่งขวด หมูหนึ่งโลเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ อันนี้ ร้อยแปดสิบอันนี้เจ็ดสิบอาตีไปเจ็ดสิบกลมๆก็สองร้อยสามสิบ เฮ้ยแม่เลย ร้อยแปดสิบสองร้อยสามสิบได้ไงล่ะก็สองร้อยห้าสิบใบกะเพราอีกสิบบาท กระทะหนึ่งกระทะนี้สองร้อยหกสิบ ตักอย่างนี้ก็ได้ประมาณสักโอ้กำไรครับเห็นเห็น หมูโลนึงใส่ไปเลยขวดนึงเนี่ยอร่อยแน่นอน
ครับ
มองจะฝอยแล้วครับตอนนี้
ค่าแก๊สค่าน้ำมันรถ ขับไปอีกอะ
ไม่ได้ เออเราก็ขายยี่สิบไงเราไม่ได้ขายสิบบาทนี่
เอาเมื่อกี้บอกสิบบาทอยู่เลยใช่ไหม
สิบบาทเฉพาะข้าวเปล่าลืมไปขึ้นแล้วมันขึ้นมาตอนนี้บอกค่ารถค่าแก๊สไงลืมคิดไง ที่บอกปุ๊บเลยมันต้องใช่แล้วมันต้องใช่แล้ว เออโหสิบบาทก็รวยตายครับ เออกระทะนึงก็ขายได้ประมาณห้าร้อยอ่ะ เฮ้ยไม่ได้เลยกระทะนึงก็ขายเยอะกว่านั้นไป สามสิบห่อเหรอ สามสิบห่อไม่ได้ได้อยู่สามสิบห่อได้อยู่ กระทะนึงตักให้ได้ห้าสิบห่อก็พอ ขายให้พันเลยขึ้นนะ ผมบอกน้ำมันแพงเนาะ อ่าหมูแห้งแล้วพริกแห้งแล้วต่อไปใส่เครื่องปรุงนะผมใส่ไปเลยกระทะใหญ่มานี่ประมาณสามช้อนโต๊ะ นี่ ยังเหลือนะยังเหลือนี่ ไม่หมดนะ อืมใช่หมูโลนึงซอสขวดนึงเนี่ยเนี่ยใครจะไปต่อยอดนะใครตกงานนะนี่เลยไปขายผัดกะเพราห่อเลยที่ตลาดนัดเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยคั่วเอาแบบเสียแก้วเนี่ยอร่อย อร่อยแน่นอน
กาแฟแปดโกโก้เจ็ด
นี่ต่อไปก็ใส่ สั่งเหรอ โอเคโอเคได้นะครับเดี๋ยวแอดมินเรารับออเดอร์นะครับผมนี่ใส่หน่อไม้แล้ว
นี่ดูกล้องนี้ไม่ดูแต่ในนู้นอยากกินแบบเราอ่ะ
แต่สิ่งเข้าไปอยู่ในกระทะแล้วน้องชาย
เออ
นี่ครับต่อยอดนะใครตกงานนะเราก็ขายแต่หมูกับไก่ก็พอหมูบดหมูแล้วก็หมูชิ้น แล้วก็ไก่บดแล้วก็ไก่ชิ้นพอสี่อย่างผัดกะเพราสี่อย่างเนี่ยตักห่อละยี่สิบบาทเนี่ยแค่นี้เอง
ค่าแก๊สขึ้นไงมันมีค่าแก๊สมา
จริงๆข้าวมันเป็นข้าวด้วยนะแล้วข้าวนะที่เขาขายกันน่ะน้องทรายไข่ดาวใบละสิบบาทเราก็ไปซื้อไข่เบอร์นี่เบอร์แปดมา
โอ้โห
ทำไข่ดาว มันมีถึงเบอร์กัน
ไข่ ไข่นกกระทาแน่ๆเลยแปดเนี่ย
คือยังไงก็ขายได้อ่ะ ไม่อร่อยแล้วโทรมาด่าเลย
ด่าใคร
ด่าเจ๊แก้วเนี่ยบอกผัดยังไงไม่อร่อยบ้าเปล่า นี่ถามทีมงานได้เลยผัดยังไงก็อร่อย
อร่อยไหมน้องทราย
อืม
อร่อย
อืม
หมูหกหมดเลย
หกเหรอ อืมผ้าเช็ดเลย
น้ำฉีดอย่างเดียว
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนี่ต่อไปใส่ใบกะเพราทำไมมันเริ่มเยอะแล้วตอนแรกกะเพรานิดเดียวเนี่ย ทำไปทำมามันเริ่มเยอะนี่ไงเราก็ใส่ใบกะเพราทั้งสองไร่เวลาเราขายไง
เดี๋ยวต้องหน่อไม้นี่แหละ เขาผัดกะเพราใช่ไหม
ใช่เราผัดกะเพรานี่
เราขายไปกะเพรา
เนี่ยเราไม่ต้องซื้อน้ำมันพืชแล้วน้ำมันแพงเราก็ไม่ต้องซื้อแล้ว เราต้องใช้น้ำมันพืชแล้ว เนี่ยใครต่อยอดขายได้จริงบอกเลยขายได้ยังไงก็อร่อย คั่วแบบแห้งๆนะครับผมนี่เลยแห้งๆเลยแบบโคราชเลย
น้องฟ้าถามวันนี้ทำเมนูอะไรเนี่ย
นี่ไงน้องฟ้ากินด้วยป่ะ
กินด้วยไหมน้องฟ้า
เออกินด้วยไหม
เตรียมตัวล้างเตรียมตัวล้างมือล้างล้างไม้กินข้าว
อร่อยนะ ใช่ใช่วันนี้ เห็นไหมโอ้โหกระทะเบ้อเร่อเลยทำไปทำมามันมันเยอะจังไอ้ทีนี้ ตอนแรกนิดเดียวเองเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โหใครไปทำเนี่ยเราก็ทำผัดใส่หน่อไม้ด้วยก็ได้กระทะหนึ่งไม่ใส่หน่อไม้กระทะหนึ่งหน่อไม้มันถูกอยู่แล้วนี่ นี่ราดข้าวยี่สิบบาทมันก็แค่นี้เอง
โหโห
ขยัน
อร่อย
อร่อย
เสร็จแล้วทีนี้เราก็ตักใส่ยานพาหนะ เราเตรียมยานพาหนะมันไม่ต้องชิมน้องทรายไม่รู้เหรอ อันนี้เป็นในช้อนเก็บไว้ก่อนนะ นี่ออกไป ปึ๊บ เสร็จแล้วครับเราก็ตักใส่ยานพาหนะกัน นี่ไปต่อคงจะเบื่อกันแล้วล่ะครับผมนี่ ตอนแรกก็ผัดนิดเดียวนะเนี่ยทำไมมันได้เยอะจัง ตายแล้วสบายปอนแล้ว โอ้ร้อนร้อน
วางสิวาง
อืมอันนี้เราให้แม่บ้านแล้ว นี่ครับผมเสร็จแล้ว ผัดกะเพรา คั่วคั่วคั่วอะไรนะคั่วหมูหน่อไม้ดองใส่ใบกะเพราโอเคไม่รู้จะตั้งชื่อเมนูอะไรแล้วมันไม่ใส่น้ำมันมันเป็นผัดกะเพราไม่ได้
ว่าอะไรคะ
เขาไม่ยอมเดี๋ยวเขาฟ้องร้องแล้วผมนี่เลยคนละสิบเก้าบาทนะใครสนใจสั่งสินค้าจิ้มที่ลิงก์ได้เลยวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับทีมงานหิวข้าวแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย see you again สั่งสินค้าหกสิบเก้าบาท หมูโลนึง ซอสขวดหนึ่งไปผัดขายตลาดเลยเนี่ยโอ้โหตอนนี้เขาขายห่อยี่สิบยี่สิบห้าแล้วแต่เราขายได้อร่อย ผัดยังไงก็อร่อยอ่ะแต่ยังกาผัดยังอร่อยเลยครับผมรับรองไปเลย จบ
น้องสายกดออกก่อนเลยอ่ะคิดดูเลย